ปะปะ
ไปไส
ไปสุนีเขาเจ้าโทรมาให้ไปเบิ่งหน้างานนี่
เดี๋ยวนี้บ่
เออแม่นปะ
ไปขึ้นรถซะ
หลังจากที่เราได้รับการติดต่อประสานงานนะครับพูดคุยถึงลักษณะของการใช้งานแล้ว สิ่งต่อไปนะครับนั่นคือการไปพูดคุยกันที่หน้างานกับผู้ว่าจ้าง เพื่อให้มีความเข้าใจที่ตรงกันนะครับ ไปไปไปกันเลย เป็นประจำนะครับ หลังจากสอบถามลักษณะงานเบื้องต้นแล้ว สิ่งต่อมาที่สองซาวต้องเฮ็ดนั่นก็คือการออกไปเบิ่งหน้างาน เพื่อรับทราบความต้องการรวมไปถึงรายละเอียดเพิ่มเติมของงานจากผู้ว่าจ้าง แต่หากว่าสถานที่จัดงานนั้นอยู่ไกลนะครับสองซาวก็จะรบกวนให้เพิ่นส่งภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอของสถานที่จัดงานนั้นๆมาให้ครับ มื้อนี้ก็คือกันนะครับสองซาวเดินทางมาโรงแรมสุนีย์แกรนด์อุบลราชธานีหม้องที่เพิ่นสิใช้จัดงานในเทื่อนี้ ข้อดีของการมาเบิ่งหม้องจัดงานก่อน คือเฮ็ดให้สองซาวประเมินบุคลากร อุปกรณ์ รวมไปถึงเครื่องไม้เครื่องมือให้เพียงพอและมีความเหมาะสมกับงาน และถือเป็นโอกาสที่ดีครับ เพราะว่าหม้องจัดงานเทื่อนี้เป็นหม้องที่สองซาวเคยให้บริการด้านระบบเสียงมาแล้วนี่หลายเทื่อ บ่ว่าสิเป็นงาน After Party หลังจากงานแต่งน่ะเนาะ งานสัมมนา งานแสดงสินค้า ก็เลยเฮ็ดให้การพูดคุยมื้อนี้นะครับ ลงเอยด้วยความเข้าใจที่ตรงกันทั้งสองฝ่าย เว้าง่ายๆนั่นก็คือราบรื่นล่ะครับผม อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง ถ้ามีแพลนสิจัดงานหรือว่าจัดกิจกรรมเทื่อใด เอิ้นใช้ระบบเสียงสองซาวได้นะครับ เพราะว่าเราพร้อมนำเสนอความโดดเด่นในตัวของพี่น้องทุกๆคนเนี่ยผ่านระบบเสียงที่ได้มาตรฐานและบริการที่จริงใจ สำหรับคลิปนี้สองซาวลาไปก่อนครับ ฝากติดตามไว้นำแหน่สำหรับสองซาวนะครับบ่ว่าสิเป็น Facebook YouTube แล้วก็ ไลน์ เด้อ มื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ